พยาธิตืดเป็นพยาธิตัวแบนคล้ายริบบิ้น จึงทำให้มีอีกชื่อเรียกว่าเทปเวิร์ม ลำตัวจะแบ่งเป็นปล้องๆขนาดยาวตั้งแต่ สองถึงสี่ มิลลิเมตร ไปจนถึงหลายๆเมตร มีสองเพศในตัวเดียวกัน ตัวเต็มวัยจะพบในลำไส้ของคนและสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง พยาธิตืดที่มีคนเป็น definitive host ได้แก่ Taenia saginata ซึ่งก่อโรคพยาธิตืดวัว และ Taenia solium ก่อโรคพยาธิตืดหมู ซึ่งวงชีวิตของพยาธิตืดหมูและวัวมีลักษณะคล้ายๆกัน คือ การกินเนื้อหมูหรือเนื้อวัวที่มีถุงพยาธิตืดที่มีตัวอ่อนที่เรียกว่าซิติเซอร์คัสเข้าไป หลังจากนั้นตัวอ่อนเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย แล้วจะมีปล้องสุกซึ่งเป็นปล้องแก่หลุดออกมา หรืออาจจะพบไข่พยาธิก็ได้ปนออกมากับอุจจาระ ซึ่งใช้ลักษณะนี้ในการวินิจฉัยโรค สำหรับข้อแตกต่างของพยาธิตืดหมูและตืดวัว สามารถแยกกันได้โดยที่ส่วนหัวของตืดหมูจะมีซักเกอร์สี่อัน ตรงกลางมี rostellum และมี hook สองแถวอยู่รอบๆ rostellum ซึ่งพยาธิตืดวัวมีแค่ซักเกอร์เท่านั้น ส่วนที่ปล้องสุก พยาธิตืดหมูจะมีแขนงมดลูกข้างละ เจ็ดถึงสิบสอง แขนง ส่วนพยาธิตืดวัวมีข้างละ สิบห้าถึงสามสิบ แขนง ลักษณะของพยาธิตืดหมูและตืดวัวในการก่อโรคนั้น จะพบว่าตืดหมูสามารถก่อโรคได้รุนแรงกว่าเนื่องจากว่ากินไข่พยาธิตืดหมูที่ปนอยู่กับอุจจาระ อาหาร ผักสด หรือการขย้อนปล้องสุกของพยาธิตืดหมูที่อยู่ในลำไส้ กลับขึ้นไปบนกระเพาะอาหาร ทำให้มีการติดเชื้อซ้ำ ก่อโรคถุงตัวตืดหรือที่เรียกว่าซิติเซอร์โคซิส ดังนั้น ถ้าหากอาหารจานโปรดของคุณประกอบด้วยเมนูเหล่านี้ คุณคงจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วล่ะว่า ตอนนี้คุณติดโรคพยาธิตัวตืดแล้วหรือยัง
พยาธิเอไคโนคอคคัส เป็นพยาธิที่ระบาดตามภูมิประเทศที่เลี้ยงแกะ ซึ่งปัจจุบันพบมากในแถบแอฟริกาตะวันออก สำหรับประเทศไทยพบได้น้อย ซึ่งพยาธิเอไคโนคอคคัสที่สำคัญและก่อโรคในคนที่พบได้มากก็คือ เอไคโนคอคคัส แกรนูโลซัส และ เอไคโนคอคคัส มัลติโลคูลาริส ซึ่งจะก่อโรคถุงน้ำไฮดาติด หรือที่เรียกว่าเอไคโนคอคโคซิส ลักษณะของพยาธิชนิดนี้ เป็นพยาธิตัวตืดที่มีขนาดเล็กที่สุดที่สามารถก่อโรคในสัตว์ ส่วนหัวมีซักเกอร์สี่อัน มี rostellum ขนาดใหญ่ และมี hook อยู่สองแถว จำนวน ยี่สิบแปดถึงห้าสิบ อัน ลักษณะลำตัวประกอบไปด้วยปล้องทั้งหมด สามถึงห้า ปล้อง ปล้องแรกเป็นปล้องอ่อน ปล้องที่สองเป็นปล้องแก่ และปล้องสุดท้ายเป็นปล้องสุก ซึ่งมีไข่บรรจุอยู่ภายในปล้องชนิดนี้เป็นจำนวนมาก โดยข้อแตกต่างระหว่าง Echinococcus granulosus และ Echinococcus multilocularis แตกต่างกันตรงที่ Echinococcus granulosus มีลักษณะรูเปิดของอวัยวะสืบพันธุ์ที่เปิดออกตรงกลาง ซึ่งค่อนไปทางด้านหลัง และมีมดลูกเป็นถุงโป่งออกทางด้านข้าง ส่วน Echinococcus multilocularis จะมีรูเปิดของอวัยวะสืบพันธุ์ที่ค่อนมาทางด้านหน้า และมดลูกไม่เป็นถุงโป่ง วงชีวิตของพยาธิ Echinococcus granulosus อาศัยอยู่ภายในลำไส้ของ Definitive Host ซึ่งได้แก่ สัตว์กินเนื้อ โดยเฉพาะสุนัข ตัวแก่ปล่อย gravid proglottids จะปะปนมากับอุจจาระ จากนั้น gravid proglottids จะแตกออกและปล่อยไข่ออกเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะกระจายอยู่ตามพื้นดิน พวก Intermediate Host ได้แก่ แกะ วัว ควาย หรือแม้กระทั่งคนที่เป็น Accidental Host โดยกินอาหารหรือเครื่องดื่มที่ปนเปื้อนไข่ของพยาธิชนิดนี้เข้าไป โดยไข่จะฟักตัวเป็น oncosphere จะไชเข้าสู่เส้นเลือดหรือท่อน้ำเหลือง ซึ่งจะเข้าสู่ตับ ปอด หรืออวัยวะต่างๆ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเข้ามาที่ตับหรือปอด ตัวอ่อนจะสร้างถุงซีสต์ที่เรียกว่า hydatid cyst ซึ่งจะโตขึ้นปีละประมาณ หนึ่งเซนติเมตร โดยถุงซีสต์จะมีผนังสองชั้น ชั้นในจะเรียกว่า bud capsule และ daughter cyst พยาธิสภาพในผู้ป่วย hydatid cyst จะค่อยๆขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้า hydatid cyst ที่เกิดจากพยาธิ Echinococcus granulosus จะเรียกว่า Unilocular Hydatid cyst ผนังของซีสต์จะหนา ภายในมีน้ำใส สามารถแยกของซีสต์ออกจากเนื้อเยื่อของ host ได้ ส่วนไฮดาติดซีสที่เกิดจากพยาธิเอคไคโนคอคคัส มัลติโลคูลาลิส จะเรียกว่า Multilocular Hydatid Cyst โดยที่ไม่สามารถแยกส่วนของซีสต์ออกจากเนื้อเยื่อของ host ได้ และไม่มีของเหลวภายในซีสต์ ดังนั้นไฮดาติดซีสต์ที่เกิดจากพยาธิเอคไคโนคอคคัส มัลติโลคูลาลิส จึงมีความรุนแรงมากกว่าเอคไคโนคอคคัส แกนูโลซัส โดยการรักษาจะรักษาโดยการใช้ยาและผ่าตัดนำถุงไฮดาติดซีสต์ออกมานั่นเอง พยาธิตืดหนู หรือไฮมิโนเลปพิส ไดมินูตา เป็นพยาธิที่พบได้ทั่วโลก ตัวเต็มวัยอาศัยอยู่ในลำไส้เล็กของหนู ทำให้เกิดโรคไฮมิโนเลปเพียซิส ไดมินูตา หรือ Rat Tapeworm Infection และสามารถพบในลำไส้ของคนได้ รูปร่างลักษณะ พยาธิตัวเต็มวัยมีขนาดลำตัวยาวประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิเมตร กว้าง สี่ มิลลิเมตร และมีปล้องประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ปล้อง ส่วนหัวหรือสโคเล็ก รูปร่างกลมขนาด ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร มีซักเกอร์ สี่ อัน มี rostellum แต่ไม่มี hook คอ เป็นส่วนของปล้องที่ต่อจากส่วนหัว ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าส่วนหัวประมาณ หนึ่ง เท่าตัว ปล้อง ปล้องที่อยู่ต่อจากส่วนคอ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ชนิด คือ หนึ่ง ปล้องอ่อน ส่วนที่อยู่ต่อจากส่วนคอ อวัยวะภายในยังไม่เจริญ สอง ปล้องแก่ ส่วนที่อยู่ต่อจากปล้องอ่อน มีอวัยวะสืบพันธุ์เจริญเติบโตแล้ว สาม ปล้องสุก ภายในมีมดลูกที่บรรจุไข่เต็มอยู่ภายในปล้อง ไข่ มีลักษณะรูปร่างเป็นรูปไข่ ขนาด หกสิบถึงเจ็ดสิบสอง ไมครอน เปลือกนอกมีขนาดหนา มีสีน้ำตาลปนสีเหลือง เปลือกในบางใส มี polar thickening ซึ่งมองเห็นไม่ชัด วงจรชีวิต พยาธิตัวเต็มวัยจะอาศัยอยู่ในลำไส้ของหนู ซึ่งเป็น host จำเพาะหรือ definitive host ปล้องสุกจะแตกอยู่ภายในลำไส้และปล่อยไข่ออกมากับอุจจาระ แมลงซึ่งเป็น host กึ่งกลางหรือ intermediate host เช่น หมัดหนูหรือพวกแมลงปีกแข็ง แมลงเหล่านี้เมื่อกินไข่พยาธิเข้าไป ตัวอ่อนอองโคสเฟียร์ในไข่จะเจริญไปเป็นตัวอ่อนในระยะซิติเซอร์คอยด์ซึ่งอยู่ในช่องว่างของลำตัว เมื่อหนูหรือคนกินหมัดที่มีซิติเซอร์คอยด์เข้าไป ตัวอ่อนจะเจริญเป็นตัวเต็มวัยในลำไส้เล็ก โดยใช้ส่วนหัวเกาะผนังลำไส้เล็ก ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วัน และสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง สิบ ปี พยาธิสภาพและอาการของโรค ถ้าพยาธิอยู่ภายในลำไส้เป็นจำนวนน้อย ผู้ป่วยจะไม่มีอาการอะไร แต่ถ้าพยาธิอยู่ภายในลำไส้มีจำนวนมาก อาจจะทำให้เกิดอาการของระบบทางเดินอาหารได้ การป้องกัน ไม่รับประทานอาหารที่คิดว่ามีแมลงหรือหมัดหนูตกไปอยู่ในอาหารเหล่านั้น หรือให้สุขศึกษาแก่ประชาชน โดยเฉพาะการบริโภคอาหารที่สุกและสะอาด
ไดฟิลิเดียมคานินุม เป็นพยาธิตืดสุนัขและแมว ทำให้เกิดโรคไดฟิลิดิเอซิส เป็นการติดจากตัวหมัดที่อยู่ในตัวสุนัขและแมว ซึ่งหมัดตัวเต็มวัยจะมีซิสติเซอร์คอยด์อยู่ภายใน ติดต่อโดยการบังเอิญกินหมัดเข้าไป ส่วนมากจึงพบการติดโรคนี้ในเด็กเล็ก ลักษณะของไดฟิลิเดียมคานินุม ตัวแก่ยาว สิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตร มี หกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปล้อง ส่วนหัวเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ปล้องแก่มีความยาวมากกว่าความกว้าง คล้ายกับเม็ดแตง มีรูเปิดของอวัยวะสืบพันธุ์อยู่ด้านข้าง ปล้องสุกมดลูกมีถุงไข่รูปหลายเหลี่ยม แต่ละถุงไข่มีไข่ ห้าถึงสามสิบ ฟองอยู่รวมกันเป็นก้อน การติดโรคไดฟิลิดิเอซิส ส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ตรวจวินิจฉัยจากอุจจาระ เพื่อหาปล้องสุกหรือไข่ของพยาธิซึ่งจะหลุดออกมากับอุจจาระ รักษาโดยพราซิคเวนเทล สิบห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม นิโคซาไมด์ หนึ่งถึงสอง กรัม รับประทานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
พยาธิตืดปลาหรือที่เรียกว่าไดฟิโลโบเทียมลาตัม ลักษณะทั่วไปของพยาธิชนิดนี้ ตัวเต็มวัยมีความยาวมากกว่า สิบ เมตร บางตัวอาจมีความยาวถึง ยี่สิบ เมตร ส่วนที่กว้างที่สุดจะมีความกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร บริเวณส่วนหัวของพยาธิชนิดนี้จะมีลักษณะยาวรีคล้ายช้อน และมีปล้องจำนวน สามพัน ถึง สี่พัน ปล้อง ปล้องแก่ของพยาธิชนิดนี้จะมีความกว้างมากกว่าความยาว และมีลักษณะเด่นที่มองภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จะเห็นลักษณะการซ้อนทับกันของมดลูก ลักษณะคล้ายกับดอกกุหลาบ ลักษณะของไข่พยาธิชนิดนี้ จะมีลักษณะกลม รี ค่อนข้างอ้วน มีฝา มีสีเหลืองทอง และเปลือกไข่ค่อนข้างหนา ซึ่งภายในยังไม่มีตัวอ่อน ซึ่งระยะนี้เองที่เราจะตรวจพบได้ภายในอุจจาระ สำหรับวงชีวิตของพยาธิตัวนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในสัตว์น้ำ ตัวแรกที่เข้าไปอยู่อาศัยก็คือไรน้ำ โดยตัวอ่อนที่ออกจากไข่จะถูกกินโดยไรน้ำ และเมื่อปลามากินไรน้ำต่อจากนี้เอง ตัวพยาธิจะมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นระยะติดเชื้อที่สามารถติดเชื้อมาสู่คนได้ ที่เราเรียกระยะนี้ว่า เพอร์โลเซอร์คอยด์ และเมื่อคนกินปลาเข้าไป จะมีการเจริญออกจากไข่ภายในไม่กี่สัปดาห์ ซึ่งจากข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ ในคนจะมีตัวตืดที่มีอายุได้ถึง ยี่สิบห้า ปี แหล่งที่พบนั้นสามารถพบได้ในทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่อยู่ใกล้ทะเลสาบในตอนเหนือของอิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน รัสเซีย หรือในบางส่วนของประเทศไทย แต่อาจจะไม่มีรายงานการพบพยาธิชนิดนี้ เนื่องจากไม่มีชนิดของปลาที่เป็นพาหะ นั่นก็คือ ปลาไพปลาเพิร์ช เป็นต้น เมคาแคนโทลินคัส ไฮลูไดนาเคียส จัดอยู่ในกลุ่มพยาธิหัวหนามหรืออะแคนโทเซฟาลา ลักษณะโดยทั่วไปของพยาธิหัวหนาม คือตัวกลม แบน ลักษณะคล้ายปล้อง ที่เรียกว่าสูโดเซกเมนต์ ผิวมีลักษณะเรียบหรือมีรอยย่น ซึ่งมีสีขาวหรือสีครีม บริเวณส่วนหัวมีอวัยวะที่สามารถยืดหดได้ เรียกว่าโพโบซิส โดยรอบโพโบซิสมีหนามจำนวน ห้า หรือ หก แถว พยาธิชนิดนี้โดยปกติแล้วเป็นพยาธิลำไส้ของหมู ไม่มีระบบทางเดินอาหาร และสามารถแยกเพศออกจากกัน โดยที่ตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ ไข่ของพยาธิหัวหนามมีเปลือกสามชั้น ซึ่งข้างในมีตัวอ่อนที่มีหนาม วงชีวิต ตัวเต็มวัยที่อาศัยอยู่ในลำไส้เล็กของหมู เมื่อหมูขับถ่ายจะมีไข่ของพยาธิปนออกมาลงสู่พื้นดิน ซึ่งด้วงเมื่อกินไข่ของพยาธิเข้าไปแล้ว จะพัฒนาเป็นอะแคนเทลล่าและกลายเป็นระยะซิสตาแคน ซึ่งเป็นระยะติดต่อ ถ้าเรารับประทานด้วงปีกแข็งสุกๆดิบๆที่มีระยะติดต่อเข้าไป จะทำให้เกิดโรคพยาธิหัวหนาม หรือที่เรียกว่า Thorny Headed Worm การรักษาจะรักษาตามอาการหรือตัดนำเอาพยาธิชนิดนี้ออกมานั่นเอง